การแสดงของโรงเรียนวัดโคนอน
สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ แบบพิมพ์หล่อพระศิวลีสูง
ในการ ได้รับโอกาสจากท่านเจ้าคุณพระธรรมพานี
ห้า เมตรนะครับที่จะประกอบพิธี วันที่สิบแปดนี้นะครับวันอาทิตย์ที่สิบแปดนี้นะครับ
เจ้าวาดวัดโคนอน ได้รับโอกาสจากท่านพระครูไวติกาสุชาติจิตตสุโธผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโคนอนเวลาในการฝึกซ้อม
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพระครูกบถึงโครงการหล่อพระชุดนี้นะครับ ครับ
เจริญพรญาติโยมที่
ค่อนข้างจะใช้เวลาเกือบ
มีจิตศรัทธาวันนี้ก็จะได้บอก
ครับ
จะได้บอกบุญนะเราจะมีการหล่อพระศิวลีสูงห้าเมตร
ครับผม
แปดเซนติเมตร
เป็นการ
ห้าห้าเมตรแปดเซนติเมตร
แล้วก็ ห้าเมตรแปดเซนติเมตร
ครับ
แล้วก็ราคาด้วยซึ่งเป็นซึ่งเป็นองค์พระศิวลีที่ใหญ่ค่อนข้างจะสูง
ครับผม
สูง ในการนี้ก็ มีงานตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบแปด แต่วันที่หล่อเนี่ยจะเป็นวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
ก็จะจบการ
วันเป็นงานวันสุดท้าย
ศึกษาในเดือนมีนาคมปีถัดไปนี้
ใช่วันที่สิบแปดงานก็จะมีตั้งแต่เช้าแหละแต่ว่าเวลาหล่อเนี่ย
ที่จะถึงนี้
เวลาหกโมงเย็น
เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆใน
ก็จะเริ่มพิธีหล่อ
อันนี้เราที่เห็นนี่คือหุ่น
โอกาสต่อไป
ใช่ใช่อันนี้เราแบ่งเป็นสองท่อน แบ่งเป็นสองท่อนเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่กำลังกำลังเผา
หน้าที่การแสดง
ครับผม
กำลังเผาละก็มีมีช่วงล่างและช่วงบนเป็นสองท่อน
เราใช้เวลาเผากี่วันครับอาจารย์
อ่าก็ค่อนข้างจะหลายวันอยู่นะแต่ว่าก็เจ้าหน้าที่เขาดูแลแล้วก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ดูแลไป
อาจารย์ครับความสูงขององค์พระเนี่ยพระอาจารย์เอาตามความเหมาะสมหรือเป็นคติความเชื่อยังไงครับ
อ่า
ห้าห้าเมตรกับอีกแปดเซนติเมตร
จัดรายการ
เป็นความเชื่อยังไง
ครั้งนี้นะครับ
อ่าห้าเมตรเนี่ยก็เพราะว่าเราสร้างเรือนนอกเนี่ยที่จะประดิษฐานองค์พระศิวลีเนี่ย
ครับ
มีความสูงที่จะรับองค์ขนาดความสูงได้เท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เราก็เอาเท่านั้น
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้มีอ่า
นัยยะทางทางทางความเป็นมงคลอะไร
อ่ามาตั้ง ไม่ใช่ก็เอาเราเอาความเหมาะสมที่องค์ท่านเข้าไปอยู่ในเรือนนอกแล้วเนี่ย
ครับ
ดูแลสวยงาม
ครับ
ก็สรุปว่าสูงได้ห้าเมตรแปดเซนติเมตร
ห้าเมตรและแปดเซนติเมตรติดติดมาจากไหนครับ
อะไรนะ
แปดเซนติเมตรนี่ก็มา
อ่าใช่ ก็อ่าเบ็ดเสร็จแล้วฐานด้วย
แปดเซนติเมตรฐานด้วย
อ่าฐานด้วยคือเบ็ดเสร็จแล้ว ปั้นหุ่นมาเนี่ยมันได้ห้าเมตรแปดเซนติเมตร
ครับพระอาจารย์ครับคติความเชื่อในการจะสร้างพระศิวลีเนี่ยในในในพุทธศาสนิกชนเนี่ยเขาเชื่อยังไงครับอาจารย์
ก็เชื่อว่าเป็นพระแห่งความโชคลาภนะมั่งคั่งมั่งมีเพราะว่าพระศิวลีเนี่ยเวลา
ครับ
สาธ
ท่านเดินทางไปไหนเนี่ย พระพุทธเจ้าเสด็จเดินทางไปกับพระสงฆ์หลายๆร้อยรูปเนี่ยครับถ้ามีพระศิวลีด้วยก็จะไม่อดการอุดมสมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้นแก่เหล่า
ุ จบไปแล้วสำหรับวัฒนธรรมบันเทิง โดยน้
ครับ
สงฆ์
องๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็จะจะรู้จักกันดีนะ
ผู้มากความสามารถลูกหลานของญาติโยมชาว
ครับ
ก็จะนิยมบูชาพระศิวลีเพราะว่าเพราะว่าท่านท่านมีท่านบูชาไว้เนี่ยมันมันให้กำลังใจเรื่องของการทำมาค้าขาย
วัดโพนอน ได้รับการฝึกฝน อบรมจากคณะครูและผู้
ครับ
ในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรเงี้ยการเดินทางเงี้ย
บริหารโรงเรียนวัดโพนอนก็ต้องขออนุโมทนา
มันดี
พระอาจารย์ครับ มัน
ก่อนกลับบ้านเจริญพ
เท่าที่เรารู้นะครับมีพระศิวลีที่หล่อสำเร็จจากโรงงานแล้ว
ร เขียน
ใช่
กลับมาหล่อเอง
ชื่อเขียนนามสกุล
ต่างกันตรงไหนครับพระอาจารย์
ลงในแผ่นทอง
หล่อลงมาหล่อเองหล่อเองไม่หล่อ
เป็นเจ้าภาพเททองหล่อ
รวมดวงใจอ่ะ
ตามลงไป
ใช่ใช่มันหล่อด้วยความศรัทธา
วันที่สิบแปดพยม
ครับ
คนทุกทั่วสารทิศที่เคยมาแล้วที่ไม่เคยมาก็มาร่วมกันหล่อเงี้ยมัน
นะ ช่วยเป็น ประชาสัมพันธ์ให้กับทางวัด
มันมีพลังแห่งความศรัทธาอยู่ในตัว
ครับ
ทั้ง
คุณทั้งองค์เท่าไหร่ครับอาจารย์
เฉพาะเฉพาะองค์ศิวลีห้าเมตรแปดเซนติเมตรเนี่ย ประมาณเก้าแสนกว่าบาท
ว่าวันที่สิบแปดนี้นะ
เก้าแสนกว่าบาท
กุมภา
อันนี้เป็น
เรามีนัดกันที่วัดโคนอนมาเททองหล่อพระ
คือเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมีพระศิวลีห้านิ้วเก้านิ้วด้วยนะครับ มันล้านตกตกแล้วประมาณล้านสี่กว่าบาท
ที่วัดโคนอน
ครับ อันนี้นะครับก็วันที่สิบแปดนี้เชิญชวนเลยนะครับ
อย่าลืมห้ามพลาด
เดี๋ยวผมจะให้พระอาจารย์พาไปดู
ชีวิตจะมีราบปากคน
พระศิวลีที่ปลูกเสกไว้แล้ว
มียศบูชา
อ่า
ในใต้วิหารนะครับ
มาร่วมกันเททอง
วันวันจันทร์ที่สิบสองผมไม่ได้มา
หล่อพระศิวล
วันนี้มาชดเชยเดี๋ยวจะให้ไปหลวีงพี่พระอาจารย์ไปชดเชย
อ่า
หน้า
อ่า
นะครับ
ตักห้าเมตร
ไปไป นี่ไปดูไปดูตรงที่ขายทองกันก่อน
ในกรุงเทพมหานคร
ครับผม
โยมไปดูได้เลยมีไม่กี่วัด ที่จะมีพระศิวลีให้บูชา
นี่นะครับญาติโยมก็จะมาดูมาบูชาแผ่นทอง
วัดที่อาตมาเคยไปก็มีวัดสามงามนะโยมนะวัดสามงาม
ใช่ใช่ก็จะมี ให้โยมได้มาร่วมบุญซื้อทองเหลืองในการที่จะหล่อองค์พระขึ้นมา
เลยโรงพยาบาล
ครับผม
อยู่
ก็มีแต่ตามกำลังศรัทธานั่นแหละ
วัดสามงาม
ครับ
แล้วก็มีก้อนเล็กก้อนกลางก้อนใหญ่ตามกำลังศรัทธาที่จะมีกำลัง
เป็นวัดที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร
ครับผม
อ่าก็มียังตรงอื่นก็มี
สร้างพระศิวลีปางนั่ง
ก็ยังมีระฆัง
แต่ว่าสร้างพระศิวลีปาง
กระดิ่งมี
เราเราหล่อระฆังไปด้วยไหมครับอาจารย์
ยืนปางธุดงค์นั้นมีไม่
อะไรนะ
เราหล่อระฆังไปด้วยไหม
กี่วัดโยมนะ
ระฆังหล่อด้วยแต่ว่าแต่ว่าวันนี้
หนึ่งในห้านะโยมนะวัดโคนอน
ไม่ได้เอาหุ่น
ก็
แม่
มา
ถือว่าเป็นวัดหนึ่ง
คุณมา
เพราะว่าเขาเผาไม่ใช้เวลาไม่นานเขา
ที่มีพระศิวลี
อ๋อระฆัง
ให้โยมบูชา
นี่นะครับทางทางช่องก็จะมาติด้ตาม
เมื่อปีที่แล
ก็จะมีกระเบื้อง
วลูกศิษย์จะไปเปิดร้าน
อ่ากระเบื้องอะไรครับอาจารย์
มีกระเบื้องให้โยมได้มาร่วมมือ
โทรมาบอกพระอาจารย์
มีกระเบื้องปูพื้นของเรือนนอกที่จะประดิษฐานองค์พระศิวลีนั่นแหละ
ช่วยหาพระศิวลีให้ผมสักองค์หนึ่งสิ
ครับผม นี่นะครับ
ผมจะนำไป
ที่ประดิษฐ์องค์พระศิวลี
ไว้บูชาที่ร้าน
ครับ
ก็เรือนนี้เลยเนี่ยลองดูเรือนนี้เลย
เราก็หา
จะประดิษฐานตรงไหนครับ
ไปโยมนะ
เนี่ย
อาจารย์
พระศิวลี
น่ะเรือนนี้เลยเนี่ยเห็นไหม
นี่นะครับ
สุดท้ายไปเจอที่วัดสามงาม
ตรงนี้จะเปิดตลอดยี่สิบสี่
ใช่
วัดโคนอนนี้มีพระศิวลีปางยืน
คือ ใครจะมานั่งสมาธิอะไรเนี่ยเปิดยี่สิบสี่
ใช่
ตรง
ฉะนั้น
ใช่
นี้นะครับ
แล้วโยมที่เดินทางมาแล้วไม่ควร
ใช่
นี่นะครับแนวคิดเปิดวัดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
พลาด เรามาร่วมกันบูรณะ
อ่า
หลังนี้เกิดขึ้นหลายแห่งนะครับ
เป็นเจ้าภาพเททอง หล่อพระศิวลี โยมท่านใดมีร้านมีกิจการ
นี่นะครับ
อันนี้ก็เป็น
มาบูชาพระศิวล
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับพระอาจารย์
อันนี้เป็นวัตถุมงคลที่
ี มีไม่เยอะนะโยมนะ
ญาติโยมมาร่วมบุญหล่อพระศิวลีสร้างเรือนไทยกันก็จะ
มีไม่เยอะมีสองขนาด
สักครู่
มี
แล้วก็มี
ครับป้าคุณป้าสักครู่ครับ
เป็นลูกเป็นรอยโยมให้โยมได้บูชา
เดี๋ยวสักครู่ครับพี่ เดี๋ยวสักครู่ขอทำคลิปแป๊บหนึ่งครับ
ฉะนั้นโยมท่านใด
นี่นะครับ อันนี้เป็นอะไรครับพระอาจารย์ตรงนี้
ต้องการที่จะมีพระศิวลีติดตัวติดร้าน
อันนี้เป็นพระศิวลีที่
นำไปไว้ที่กิจการบ้านเรือนของเราจะได้สร้างด้วยราบ
ที่ให้เป็นที่ระลึกสำหรับญาติโยมที่มาร่วมบุญกันนะแล้วก็มีหมากทุยมีกำไล
ห มากคุยที่ทางช่องทำคลิปไปแล้ว
บูชาที่วัดโคนอนวันที่สิบแปดนะโยมนะ
ใช่ใช่มี
หมากหมาก
วันที่สิบแปด
ขนาดจัมโบ้ขนาดกลางขนาดเล็ก
วันที่สิบแปดมาบูชาพระศิวลี
หมากคุยนี้ มีกี่มีกี่เม็ดครับพระอาจารย์
เอ
ป่างธุดงค์
อมีประมาณสามร้อยกว่าเม็ด
ที่วัดโคนอน
สามร้อยกว่าเม็ด
อืม
ซึ่งได้
เท่านั้น
แต่ว่า
ทำพิธีพุ
นะครับ
แต่ว่าจัมโบ้เนี่ยมีไม่ถึงไม่ถึงร้อย
ทธาภิเษกไปหนึ่งวาระ
ครับผม
เหลืออีกวันที่สิบแปดจะมีพิธีเททองหล่อพระและก็
อันนี้นะครับ มีคนจองมาเยอะไหมครับอาจารย์
ก็พอสมควรนะทยอยมารับของเรื่อยๆ
พุทธาภิเษก
คือถ้าใครดูคลิปนี้หลังจากนี้หนึ่งเดือนนะครับ
จะได้กราบอาราธนาพระ สงฆ์ทรงพุทธาคมท่านได้เมตตา
ก็ไม่ต้องถามอันนี้เป็นอะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นพระศิวลี
อันนี้เป็นพระศิว
มาเป็น
ก็มีเนื้อทอง
ลีนะครับ
ประธานในการเททองหล่อ
เหลืองมีเนื้อนวะมี
ครับ
พระศิวล
เนื้ออัมปาก้ามีเนื้อทองแดง
ี
ครับผม
มา
แล้วก็มีเนื้อเงิน
นั่งปรก
ครับผม
อธิษฐานจิตรวมทั้งพระพุทธมนต์เพิ่มความขลังความศักดิ์สิทธิ์
เข้าไปดูในเพจเรือนไทยวัดโคนอนได้นะครับ อันนี้เป็นอะไรครับอาจารย์
พระศิวลี
ให้พระศิวล
องค์จำลอง
ครับผีม
มีห้านิ้วกับเก้านิ้ว
ของวัดโคนอนรุ่นนี
ห้านิ้วกับเก้านิ้ว
ไว้สำหรั้บแจกเป็นที่ระลึกแก่เจ้าท่านเจ้าภาพที่มาเป็นเจ้าภาพใหญ่กัน
ขลังบูชาแล้วมีสตางค์เข้าบ้าน
ครับ
ดังนั้นโย
นี่นะครับ
มทุกท่านที่มาร่วมงาน ประจำปีของวัดโคนอนปีนี้
อันนี้ตู้จำหน่ายวัตถุมงคลของวัดรุ่นก่อนหน้านี้
วันนี้ก็
ใช่ใช่
พระอาจารย์ครับในตรงนี้ในในวันพิธีปลุกเสกเนี่ย มีนิมนต์ใครมาบ้างครับที่เราคุ้นหูกันครับ
มีหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์เป็นประธานจุดเทียนชัย
เดี๋ยวพระอาจารย์เดี๋ยวเราเรามายืนตรงนี้นี่ครับ ครับผม
แล้วก็มี หลวงพ่ออ่างมานั่งอธิษฐานจิต
ครับ
มีพระครูปืนมีหลวงพ่อพร
ครับ
มีหลวงพ่อนพวรรณ
อ่าเดี๋ยวตรงนี้นะพระอาจารย์ยืนตรงนี้นะครับ
นะ มีหลวงพ่ออะไรกันหลวงพ่ออ่างทั้งหมดรวมสิบรูป
รวมสิบรูป
อ่าสิบรูป
พระอาจารย์ครับ ในการสร้างเรือนไทยวัดโคนอนเนี่ย ใช้ทุนทุนเท่าไหร่ครับ
อ่าตอนนี้
เบ็ดเสร็จ
ตอนนี้สี่สิบล้านไปแล้ว
ใช้สี่สิบล้านไปแล้ว
อ่ายังเหลือชั้นสองอีก
ครับ
ก็ก็เราไม่ต้องไปคำนวณคิดว่ามันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วก็ทำไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆอ่าเพราะเราไม่สามารถคำนวณได้เราไม่มีสตังค์เป็นกอบเป็นกำที่จะให้คน
ครับ ครับ ครับ
เขาเหมาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำแล้วจะได้รู้ราคาเรามีเราก็ทำไป
ครับ พระอาจารย์ครับตั้งใจว่ากี่ปีเสร็จครับ
อ่าถ้า ไม่ติดขัดอะไรปีเจ็ดสิบน่าจะได้ฉลอง
ปีเจ็ดศูนย์น่าได้ฉลอง
น่าจะได้ฉลอง
ครับ อา ประชาชนร่วมบุญกันมาขนาดไหนครับพระอาจารย์ตั้งกับ ออกคลิปกับทางช่องไป
ก็ พอสมควรนะก็พอสมควรพอสมควร
ครับ
พอสมควร
เดี๋ยวนี้คนนิยมพระศิวลีกันขนาดไหนครับพระอาจารย์
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่รู้ว่าคนรู้จักพระศิวลีก็เนี่ยค่อนข้างมากอยู่เพราะว่าท่านเป็นอรหันตสาวก เป็นอรหันตสาวกที่ท่านมีเอตทัคคะในด้านของการที่ท่านเนี่ยมีโชคมีลาภมาก
ครับ
อย่างที่บอกว่าเวลาพระพุทธเจ้าเสด็จไปกับพระสงฆ์จำนวนหลายร้อยรูปเนี่ยถ้าหากว่ามีพระศิวลีไปด้วยเนี่ย
ครับ
การขัดสนเรื่องอาหารการกินเนี่ยไม่ไม่ไม่อัตคัดขัดสนเลย
ครับ
เงี้ยคนก็เลยคนก็เลยนับถือเชื่อว่าถ้าเกิดว่าการบูชาพระศิวลีแล้วเนี่ยการการการอุดมสมบูรณ์ก็จะปรากฏดีขึ้นเป็นกำลังใจในการค้าขายประกอบธุรกิจ
อ่าหลังจากงานปลุกเสกหรือทำอะไรเนี้ยตอนนี้เรือนชั้นล่างของเรือนไทยวัดโคนอนเนี่ยเราทำอะไรบ้างครับ
ชั้นล่างนี่ก็ที่ได้ใช้ไปแล้วก็หลากหลายนะมีประโยชน์มากมายใช้ไปหลายเรื่องจนจำไม่ได้แล้วแต่ที่ที่ที่เด่นชัดเลยก็คือวันสำคัญทางศาสนาโดยตรงกับศาสนาเนี่ยก็จะมีการสวดมนต์
ครับ ครับ ครับ
เจริญภาวนา แล้วก็มีเด็กนักเรียนมาใช้สถานที่เป็นแหล่งเรียนรู้กันบ้างอะไรกันบ้าง ประกอบงานบุญงานกุศลบ้างได้ใช้ได้ทุกอย่างแหละ
พระอาจารย์ครับ พอพูดถึงเรื่องสวดมนต์นะครับในภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองเงี้ยคนยังเข้าวัดกันอยู่ไหม
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยโยม
ครับ
อย่างที่เห็นเนี่ยนะสภาพที่เห็นนี่ก็ญาติโยมทั้งนั้นแหละ
ครับ
ญาติโยมนั้นก็แสดงว่าญาติโยมก็ยังยังยังค้ำชูพระศาสนากันอยู่
ครับ
ยังยัง ประเทศไทยแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งละแวกวัดโคนอนเนี่ยญาติโยมทั้งหลายก็ยังยังเชิดชูพระศาสดายังยังยังสืบต่อยุทธศาสนายังทนุบำรุงศาสนากันอยู่อย่างนี้ก็ยังยังไม่อัตคัดกระสนอะไร
ครับ วัตถุมงคลของวัดโคนอนนะครับ พระอาจารย์เป็นคนที่ดำเนินการจัดสร้างตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบัน
ถูกต้อง
ในในยุคของพระอาจารย์นะครับ
คือรุ่น รุ่นตั้งแต่ปีหกหกหนึ่ง
หกหนึ่ง ดำเนินการโดยพระครูกบ ยากลำบากขนาดไหนครับพระอาจารย์
ก็ มันก็ต้องสู้นะลำบากยากไหมมันก็ไม่มีอะไรยากแล้วตอนนี้
ครับ
ตอนนี้ไม่มีอะไรยากแล้ว
คือผ่านมาทุกกรณีแล้ว
ใช่ผ่านมาทุกอย่างแล้ว
ครับ
ยังไม่ยังไม่ผ่านจุดสำเร็จเท่านั้นเอง
พระอาจารย์ครับ อย่างกับ เรามีความต้องใช้แผ่นยันจากวัดไหนบ้างครับ อย่างกับพระศิวลีที่เห็นอยู่เนี่ย
ต้องใช้อะไรนะ
ใส่แผ่นยันของเกจิรูปไหนบ้าง
อ๋อ พระศิวลีที่เห็นอยู่ที่หล่อหลอมมาแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นแผ่นยันของพระธรรมเขียนเองแล้วก็มีตะปูสังฆวนรมีมวลสารเก่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหล่อพระ
ครับ
พระพุทธที่เราเคยหล่อกันมามวลสารเก่านั้นชนวนเก่านั้น
ครับ
แล้วก็ยังมีอักขระที่ เกจิอาจารย์นั้นเคยจันจานไว้ที่ท่านเคยมาปลุกเสกที่นี่อันไหนที่เราเคยให้ท่านอาจารย์ไว้เราก็ไปรวมหลอมรวมหมด
ครับผม
นั่นแหละ
นี่นะครับก็
ไม่มีมวลสารอะไรพิเศษที่ว่าจะชูโลงมาไม่มี
ไม่มี
เราหลอมให้เป็นโลหะถือว่าใช้ได้
ครับผม นี่นะครับ พุทธศาสนิกชนนะครับ ร่วมบุญได้โดยตรงที่เพจ Facebook เรือนไทยวัดโคนอนนะครับ อ่าพระอาจารย์อ่าพระครูกบจะเป็นคนดูแล และก็ตอบเอง
เจริญพร
พระอาจารย์ครับมีลูกค้ามี เอฟ ซี จากต่างประเทศเข้ามาร่วมบุญไหมครับ
ก็มีอยู่นะมีอยู่
ครับผม นี่นะครับ บรรยากาศงานบุญวัดโคนอนนะครับ พระอาจารย์ครับ พอพ้นจากงานหล่อพระแล้วเป็นงานอะไรต่อ
เอ่อก็ก็
ไม่ใช่แค่มีงานบุญที่วัดนี้
หลังจากหล่อพระแล้วก็สร้างเรือนกันต่อ
สร้างเรือนกันต่อนะครับ
สร้างเรือนกันต่อ
ตอนนี้เสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้ก็ข้างล่างเนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ
ครับ
ข้างบนก็ไปได้หนึ่งหลังละ ถ้าไม่ติดขัดอะไรปีเจ็ดสิบน่าจะได้ฉลอง
ครับทางช่องจะมารายงานความคืบหน้าเรื่อยๆในขณะเดียวกันนะครับ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวในการก่อสร้างเรือนไทยวัดโคนอน ทาง เฟซบุ๊ก ของพระอาจารย์พระครูกบโดยตรงเลยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามผ่าน เฟซบุ๊ก เลยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้พระอาจารย์ให้พรเหมือนเดิมครับ
ก็ขอให้
ครับผม
ญาติโยมทั้งหลายที่วันนี้คืออาจจะดูเพลียๆไปหน่อยนะ
ครับ
สมองมึนคิดอะไรไม่ค่อยออกก็อาจจะพูดอะไร ปฏิปต่อโยมอาจจะฟังเข้าใจยากก็ก็ให้รู้ว่าเราหล่อพระศิวลีแล้วกันนะ
ครับ
แล้วก็มีองค์จำลองห้านิ้วเก้านิ้วไว้สำหรับแจกญาติโยมเจ้าภาพด้วย
ครับ
ก็ขออวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมบุญกันไม่ว่าจะตามกำลังศรัทธา มาร่วมกันเขียนทองซื้อทองหรือว่ามาบูชาวัตถุมงคลก็ตามก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ร่วมกันหล่อพระสร้างเรือนไทยเนี่ยมีความเจริญ ในเรื่องของการงาน ให้กระทำสิ่งใดก็ขอสำเร็จตามมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการ เราเจริญ
เวเวลาเททองหล่อกี่โมงครับพระอาจารย์
เวลาเททองหล่อเนี่ยเวลาหกโมงเย็น
หกโมงเย็นนะครับเลิกเย็นนะครับก็ที่จอดรถก็สะดวกสบายการเดินทางก็ไม่
ครับเข้าไปจอดในโรงเรียนเลย
ครับผม กราบนมัสการครับสวัสดีครับ
ทำบุญไม่ต้อง